อาจจะเป็นเพราะมนต์ดำหรืออะไรหรือกูไม่รักษาศีลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เข้าตัว อ่ะ MCG ผมมั่นใจเลยทุกคนแม่งมองข้าม ผมโคตรมั่นใจเลยทุกคนมองข้าม MCG แต่ถ้าไปดูกราฟการเล่นของทุกทัวร์ของ MCG นะ ของการเล่นนะมันจะมาแบบนี้เว้ยสมมติอันนี้คือต่ำๆเลยนะ MCG เริ่มต้นทัวร์ แล้วตอนจบปั๊บแม่งอยู่ตรงนี้เว้ย มันจะอยู่แบบ มันจะดีขึ้นทุกครั้งที่ลงเล่น MCG อ่ะผมบอกเลยว่าเป็นทีมที่น่าสนใจ MR Evil Lee ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มซัมเมอร์ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มเดี๋ยวรอดูถ้าซัมเมอร์โชว์ฟอร์มเมื่อไหร่นะเพราะตอนนี้คนที่เล่นอยู่เด่นๆจะมีแทงกี้995กับหลิงตู้2คน อีวิลลีแม่งตายยับไม่เหมือนทัวร์อื่นแต่ทัวร์อื่นมาตอนหลังเหมือนกันอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองในรอบ grand final ถ้าได้เข้าดานาวาอีสปอร์ตถ้าเกิดว่าเล่นแบบนี้ใน grand final นะไอเหี้ยเผลอๆไม่น่าหลุด top 5ว่ะอ่ะ BN เป็นหนึ่งทีมที่ทำได้ดีไม่แปลกใจเพราะว่าผมให้เป็น ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกผมจะให้เป็น top 1ของโซนเราใช่ไหม รู้สึกผมจะให้เป็น top 1ผลงานไม่ได้เซอร์ไพรส์เล่นดีเล่นดีครับ เล่นดีมาก แม้แค่ผมขออนุญาตข้ามนะนาวีผมขอไปที่นาวีแล้วกันวันแรกวงเข้ายากด้วยมันไม่เกี่ยววงเข้ายากหรือไม่ยากเว้ยทุกทีมเล่นวงเดียวกัน มีทีมที่วงยากกว่าบุรีรัมย์เพราะนั้นผมอาจจะตัดคำนี้ออกเลย วงเข้ายาก วงเล่นยาก ไม่ใช่ไม่ได้นาวีผมผิดหวังอยู่คนเดียวสควิซซี่ผมผิดหวังอยู่แค่คนเดียวเลยคือสควิซซี่ ที่ผมกล่าวว่าแบบ น้องแม่งมาเฉิดอ่ะน้องแม่งมาเฉิดที่ PGC อ่ะ แม่งไม่มา กลายเป็นว่า XMPL เล่นดีแล้วก็เมลแมนพอเล่นได้เอายากคือมีแบบอารมณ์แบบว่าเขาเรียกว่าจังหวะอะไรอ่ะ แบบหล่อๆจังหวะแบบคลาสได้อะไรได้อะไรเงี้ยมีแต่ดูดิดูคิวดิจากแบบทีมที่แบบคมเหี้ยๆเลยนะในตอนที่คัดยุโรปมา58 คิวน้อยนะเว้ย ถ้าเทียบกันกับฟอร์มตอนยุโรปอ่ะ เมลแมนเล่นดีครับเมลแมนเล่นดีเมลแมนนี่ตัวแบบยืนโซนให้ทีมแบบเล่นง่ายเลยนะผมตัดมาที่เปโล เป็นหนึ่งทีมที่ผมผิดหวังเหมือนกัน แล้วก็ตกใจเหมือนกัน ไม่คิดว่า จะเละเทะขนาดนี้สำหรับทีมอย่างเปโลผมสามารถใช้คำว่าเละเทะได้เลยนะแต่ยังดีที่เขาลากแรงได้ดีเปโลมันเละเทะตรงไหนหรอหนึ่งเลยการเข้าทำแปลกมากเปโลถ้าไปตามดูลีกจีนเปโลเล่นเนียบกว่านี้อย่างที่สองเลยคือลาย move ผมมองว่าเหมือนเปโลไม่ได้ทำการบ้านเลยอะหลังจากวันที่2วันที่3อะแปลกๆเปโล move แปลกมากมีช็อตที่ควรจะทำได้แบบไม่เสียอะไรเลย ก็กลับไปเสียหรือแบบช็อตแบบออกแบบงงๆแบบไม่ได้สู้ 2-3 เกมก็มี น้องเฟียงจากมีซอบอกว่าปกติของเปโลช่วงแรกๆ ก็ต้องรอดูต่อไปเพราะเปโลเป็นทีมที่อีกหนึ่งทีมที่เครื่องร้อนช้าเหมือนกัน อีกหนึ่งทีมอ่ะไปต่อ Space Station ผมมองว่าเป็นทีมที่เซอร์ไพรส์ผมพูดไปแล้วว่าอันนี้เป็นทีมม้ามืดหนึ่งในม้ามืดที่ผมจิ้มไว้ ถ้ามันนับจริงๆใน NA โอดใช่ไหม TSM แล้วก็เป็น Space Station เลยนะ เล่นดีนะอ่ะเล่นดีกว่า Sonic อะถ้าเทียบกัน Space Station จุดเด่นคือ การเลือกพื้นที่เล่น ผมชอบตรงเนี้ย คือเขาอาจจะยิงไม่ได้แม่นอะไรมาก เป็นเซนิตเก่าใช่ไหมผสมมา แต่คือแบบโหยเฮียผมชอบอะ เออผมชอบทีมที่แบบเป็นรองอะแล้วเล่นแบบ โอเคแหละ กูไม่แม่น โอเค กูไม่แม่น กูไม่สู้มึง กูไม่แย่งพื้นที่มึง กูไปเล่นในสไตล์ของกู แล้วลากแรงได้อะไรได้ ขาดอย่างเดียวเขาขาดไก่ ล็อตคนหนึ่งจากเซนิตGlobal Esports เซนิตนี่ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันกลับกลายเป็นว่าทีมนี้เล่นดี ตอนแรกผมกล่าวว่าโหไอสัตว์แม่งวนเวียนอยู่30 31 32แน่นอน ก็เล่นดีเล่นดีเล่นดียูนิคอันนี้ก็ผิดหวังเหมือนกันไอ้ที่ตอนแรกกล่าวว่าจะเล่นดีกว่านี้ กลายเป็นว่าไม่มีทรง มาเอาวันสุดท้าย ไคซินอันนี้ขอข้ามไปแล้วกันเพราะว่าจบนี้ก็น่าจะ disband Heroic ไม่มีอะไรจะถามผมไม่มีอะไรจะพูดสำหรับ Heroic นะ ผมไม่มีอะไรจะพูด แต่ผมแค่งงว่าทำไมคนถึงเชียร์ Heroic กัน เพราะผมอะมองเขาเป็นทีมรองมาตั้งแต่ที่qualify เข้ามาแล้ว ผมไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงแบบ เนี่ยทีมเนี้ยหมามืดแน่ๆลุ้นแชมป์ลุ้นนู่นลุ้นนี่ลุ้นนั่น Heroic ใน PSC PCS EU ยิงโหดมากเลยพี่ ผมดูนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่แบบเหมือนจังหวะเข้าข้อเฉยๆบีมี่ตัวปวดเลยแล้วเป็นไงบีมี่ใน PCS ตามคาด แต่ก็ไม่แปลกไม่แปลก ถ้าเราดูมาเยอะๆอ่ะ เราจะรู้ว่าแบบเอ้ยมันอาจจะเป็นแบบเหมือนแบบ Wonderful Tournament 1 Tournament อะไรอย่างงี้ Tier S อ่ะกูขอข้ามมาที่นี่เลยละกัน Tier S Tier S ของเรา อ่ะมีคนทำมีมมาให้เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน นี่ นี่ อันนี้คือ <laughs> ตอนกินไก่ แต่จริงๆอะเนี่ย มันคือแบบเป็นรูปนี้ไปแล้วอะมึงเข้าใจปะคือกูอะไม่ได้ตั้งใจที่จะล้อทีมเขาว่าสังขยา กูตั้งใจจะล้อทีมอื่น แต่อาจจะเป็นเพราะมนต์ดำหรืออะไร หรือกูไม่รักษาศีลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เข้าตัวอ่ะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย เจลลี่แบร์กับสังขยาเนี่ย เจลลี่แบร์ต่อให้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะ เอาแบบเปิดปุ๊บแล้วมาตั้งเลยอ่ะ กับสังขยาซื้อมาแล้วเทเลยอ่ะไอ้เจลลี่แบร์มีทรงกว่านะ กูพูดเลย เออ มีทรงกว่าเยอะเลย เออจอลลี่แบร์เนี่ย มีทรงกว่าเยอะเลย ไม่ต้องพึ่งตู้เย็นอ่ะ เอาง่ายเกมโฮมที่ว่าเหี้ยๆแล้วอ่ะ ไม่มีคอรี่อ่ะ เอาแม็กหมูมาเล่นอ่ะ โซนิกเหี้ยกว่า ของเข้าตัว ก็กูพูดตรงๆ ของเข้าตัว Archangel เอา Silent Knight ที่เป็นโค้ดอ่ะ ทวายเรตติ้งอยู่ประมาณแบบ 20 อ่ะ แต่โซนิก เหี้ยกว่า โซนิกเหี้ยกว่า มึงว่าไงอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ กูไม่รู้จะพูดคำไหนเลยอ่ะ ก็ถือว่ากูระบายแล้วกัน กูเชียร์นะเว้ย เชียร์โซนิกนะเว้ย จะสั่งเสื้อมันอยู่แล้ว เดี๋ยวจะสั่งเสื้อ ยังไงก็สั่งแหละ เสื้อโซนิกยังไงก็สั่งแหละ ไม่ว่ายังไงก็สั่งแหละ ไม่ว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ก็สั่งเสื้อมันนะ เพราะเฟสแคนซื้อทุกเกือบทุกซีรีส์อยู่แล้ว โซนิกตอนคัด NA มาเหม็นแปลกๆ และโดนโอดปาดคว้าแชมป์ไป เอากระทะไปไล่ปลาเขา นู่นนี่นั่น เอากระทะไปไล่ปลาเขามั่ง เอาอะไรไปมั่ง จัดตัวเองเป็น tier S มั่ง บอกโซนนี้แข็งสุดมั่ง แต่สิ่งที่เราเห็นคือแบบเราเรียกเขาว่าอะไรนะ ก่อนเริ่มทัวร์ ปีศาจ แล้วพอแข่งจริงเป็นไง ปีโป้ ไอ้เหี้ย มากันสี่สีเลยทีนี้ ส้มขาวเขียวม่วง ครบเลย Weekly Survivor มาหลายๆคนถามว่า พี่จบที่เท่าไหร่ดีวะ นู่นนี่นั่น ไม่เกิน 21 คือ work เพราะว่าอะไร 1 2 3 4 5 คือมึงจะได้เล่นวันแรก อย่างน้อย คืออย่างน้อยมึงจะได้เล่นวันแรกเว้ย ไม่เกิน 21 คำนวณไว้แล้วว่ามึงจะได้แข่งวันแรก แล้วถ้าอย่างเหี้ยสุดล่ะพี่ ไม่เกิน 23 ไม่เกิน 23 24 อันนี้คืออย่างเหี้ยสุด เพราะว่ามึงจะได้ warm วันที่ 2 ครึ่งหนึ่ง แล้วถ้าแบบสุดๆเลยล่ะพี่แบบเหี้ยแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ แบบไม่ควรเลยอ่ะ 31 ไง 31 ไง ก็คือไม่ควรแล้ว เหมือนเพราะมันเหี้ยกว่านี้ไม่ได้แล้ว ถูกต้องมันแข่ง565 มันเหี้ยกว่านี้ไม่ได้แล้ว นี่คือเหี้ยสุดแล้ว คือหลังพิงกำแพงแล้วอ่ะ มันถอยกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ เราไม่ควรจบที่เท่าไหร่ดี 21 ครับ อันนี้คือดีที่สุด best option แล้วอย่างเหี้ยสุดล่ะอ่ะ 24 ครับ ลองลงมาโอ้ยพี่แต่มันแล้วถ้ามันแย่กว่านั้นล่ะ แย่สุดเลยพี่ ที่แท็กของเราจะจบอย่างเงี้ยคือเท่าไหร่ 31 ไง เพราะว่าอะไร เพราะ 32 เนี่ยมึงไม่ได้เล่นไง อย่างน้อยๆ 31 คือมึงได้เล่น 1 เกม เนี่ยจบ คำนวณแค่นี้พอ